อ่ะไปต่อกันที่อุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงเฮ้เฮ้และที่สำคัญฮะมันมีไก่ฮะกำลังกำลังจิกกำลังชนกำลังชนเลยฮะกำลังเฮ้กำลังเชียร์กำลังพนันขันต่อเลยแต่สุดท้ายครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
จอดจอดจอดลงได้เลย
ไก่ตีกันไก่จิกไม่สนใจแล้วครับวิ่งก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับและเห็นไหมเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นนักพนันไหมดูจากกวาดสายตาหลักร้อยแน่นอน
เออ โอ
เยอะขนาด้ นี้ครับแต่สุดท้ายเดี๋ยวจะบอกฮะจับได้เท่าไหร่นี่เป็นช่วงที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอนาเยียครับมีการนำกำลังเข้าจับกลุ่มกลุ่มผู้ที่ลักลอบเล่นการพนันไก่ชนบริเวณลานกลางทุ่งนาบ้านสว่างโนนโพครับอย่างที่เราเห็นคุณผู้ชมนักพนันเนี่ยร่วมหลักร้อยครับเจ้าหน้าที่ก็วิ่งสิครับแต่เนื่องจากพื้นที่คุณผู้ชมมันเป็นลานกลางทุ่งนาแต่ละคนก็วิ่งกันไปครับบางคนนี่โอ้ยอย่างกันนึกนึกว่านักวิ่งมาราธอนนะ
อืม
วิ่งแบบสี่คูณร้อยวิ่งมาบางคนก็หลบไปในป่าวิ่งกันไปวิ่งกันมาสุดท้ายคุณผู้ชมครับนักพนันมีเป็นร้อยเจ้าหน้าที่วิ่งกันไปวิ่งกันมาแต่ละคนก็แตกกระเจิงบางคนวิ่งไปตามทุ่งนาสุดท้ายหลักร้อยเจ้าหน้าที่จับได้จริงยี่สิบห้าคนนะ
โอ้โฮ เหลือ หนึ่ง ใน สี่
เหลือแค่หนึ่งในสี่โดยประมาณ
เป็นจับตัวแทนมาแล้วกัน
เออนะ <laughs> เออคล้ายๆแบบนั้นคุณนุ่นพร้อมกับของกลางคือไก่ชนสี่ตัวสุ่มไก่แล้วก็สังเวียนชนไก่ห้าสังเวียนเงินพนันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็นาฬิกาจับเวลาแล้วก็มีป้ายโฆษณาเชิญชวนเล่นพนันไก่ชนมีโพยจดการเล่นพนันจำนวนสองเล่มแล้วก็เครื่องดื่มน้ำกระท่อมสามสิบสี่ขวดด้วยครับก็นำผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.นาเยียเพื่อดำเนินคดีลักลอบเล่นการพนันไก่ชนได้รับอนุญาตนะครับซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับได้รับการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมบอกว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนชนไก่ผิดกฎหมายครับลักษณะคือเป็นบ่อนวิ่งบ่อนวิ่งก็คือมันจะเป็นบ่อนแบบเคลื่อนที่คือแบบที่ไหนสะดวกที่ไหนมันตั้งได้นะฮะ
อา
<laughs> ซึ่งจริงๆกฎหมายเรื่องนี้คุณผู้ชมมาเรื่องของการพนันไก่ชนมันมีทำถูกกฎหมายได้แต่ว่ามันมีกฎหมายระบุว่าสถานที่ต้องเป็นอย่างไรช่วงเวลาที่ทำได้ต่างๆเนี่ยนะครับหลังจากมีการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมครับท่านผู้ว่าก็เลยสั่งการให้ทางป้องกันจังหวัดอุบลราชธานีนำกำลังอสครับส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มด้วยนะครับนี่นี่ฮะเห็นไหมฮะป้ายหลาเลยบอกว่าเนี่ยจะมีการชนไก่นะฮะชิงเงินรางวัล
ค่ะ อืม จัดกิจกรรมนะเออ
แบบนี้เลยแต่จริงๆผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าการพนันไก่ชนเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายถ้าคุณไปขออนุญาตถูกต้องดำเนินการถูกต้องเหมือนกับหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับผม
อืม ใช่ค่ะ พอไม่ขออนุญาตเป็นบ่อนวิ่งอะนะ พอเจ้าหน้าที่มานักพนันก็ต้องวิ่งเหมือนกันค่ะ
ก็วิ่งเหมือนกัน